โอ้
แหมเสียงดีนะเนี่ย
วันนี้คนสวย อะไร รถขบวนใหม่
เออจะไปไหนกัน อ่ะตอบให้หน่อยท่าน
จะมาสู่ขอ น้องอินครับ
บ้านนี้มีคนชื่ออินครับ
เชิญเลยครับยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับโอ้โหมีซองด้วยฮะรับซองเลยลูกค่ะ สองซองนะครับคุณแม่ครับ อีกซองเลยครับหนึ่งซองครับขอบคุณครับ
ขอให้ไปรับของไว้ให้ไว้
นะครับหนูน้อยที่บ้านเชิญนะเสียงดังสาชาน เชิญครับเชิญกันมาเลยครับเชิญเลย ครับ บ้านนี้บ้านใหญ่หลังโตนะครับจะเข้าจะออกต้องบอกนายประตูก่อนเนาะ
เป็นคุณน้าเจ้าสาวนะคะ อยากรู้ว่าเจ้าบ่าวอ่ะรู้ใจเจ้าสาวไหม เจ้าสาวชอบเครื่องดื่มอะไรคะ อ๋อ เจ้าสาวชอบน้ำเปล่า
เป็นการทักทายนะครับแสดงความรู้จักกันในเบื้องต้นนะครับ